ไปเจอที่ดูดตะกั่วไฟฟ้า สามสิบ วัตต์จาก Lazada มา ก็เลยซื้อมาลองดู ได้มาในราคารวมส่งไม่ถึง แปดร้อย บาท ก็เลยลองใช้จนหนำใจแล้วก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับ ด้วยฝีมืออันสุดกากของผมในเรื่องการบัดกรีตะกั่วที่แผงวงจร และดูดตะกั่วทำแผงพังมาหลายอันแล้ว พอได้ใช้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆ แค่เสียบปลั๊กไว้ สามถึงห้า นาที ตัวเครื่องดูดนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว ทีนี้จะดูดตัวไหน จะเน้น จะดัน จะกด จะดูด ก็กดปุ่มสีแดงปุ่มเดียว แค่นั้นเอง ตะกั่วก็จะไหลปลื้ดออกมาเลยครับ แต่ถ้าอยากได้ให้งานที่ง่ายหน่อยก็ให้เอาตะกั่วใหม่เติมเข้าไปก่อนนะครับ ก็จะสามารถดูดออกมาได้เกือบทั้งหมด แต่การแช่ก็ต้องแช่นานหน่อย ประมาณสัก สามสิบ วินาที ให้ตะกั่วอีกฝั่งของอุปกรณ์ละลายก่อนนะครับสินค้าชิ้นนี้เหมาะสุดๆนะครับ กับคนที่นิยมใช้เงินแก้ปัญหาให้ชีวิตนะครับ เงินทองของนอกกายซื้อมาใช้ถือว่าดีคุ้มครับผม